ลูกใหญ่มากคุณผู้ชม
น้ำจิ้มเข้มข้น วันนี้เราจะมากินอินทผาลัมลูกใหญ่ๆนนลองกัดชิมสิ
ตอนนี้น้ำลายแตกแล้วตอนเนี้ย
อย่างกรอบอะ
นัว แซ่บอีหลี
นัวน้ำปลาร้าหรือว่านัว อินทผลัม
<laughs> นัวน้ำปลาร้าแต่อินทผลัมมันยังไม่หวานไม่หวานมากอ่ะมันยังฝาดๆนิดนึงนะ
เข้ากันไหมล่ะ
เข้ากันเลย
แต่ลูกใหญ่มากเลยนะ
คุณผู้ชม
มาครับผม ให้นนเปิดก่อนเลยเดี๋ยวผมตามไป
อร่อย
วันนี้ทำน้ำจิ้มมาแบบเข้มข้นใส่น้ำปลาร้ามาแบบ เยอะๆเลยนะเข้มข้นเลยนะคุณผู้ชมนี่
โอ้ กรอบดีครับ ดูพวง ใหญ่มากครับ
เริ่มใหญ่แล้วคุณผู้ชม พวงเริ่มใหญ่แล้ว แต่ยังไม่สุดใหญ่กว่านี้อีกนะครับผม
เอาไปยำให้กิน ถ้าเอาไปยำผมว่าสุดยอดอะ
เขาเอาไปตำนะ
เอาไปตำเลยเหรอ
ใช่ตำก็อร่อย
มันกรอบมากเลยอะชอบอะ ปลา
ป๊าด้
โอ ย
หอมเน้นๆ
ถูกใจ ชอบเลยอะ ได้เอาปลาร้าตัวมาพี่เกม
เนี่ย ลืม
ไม่หรอก
พวงเนี้ยคุณผู้ชมไอ้ลูกไม่ดกเนี่ย มันโตกว่าเพื่อนนะคุณผู้ชม
ใช่
ใหญ่มากกรอบมากด้วย
มันไม่ถี่นะพวกนั้นอะ
นี่เก็บไว้กินพวกนั้น
แบบมันห่างๆอ่ะ ดูเลยดูเนื้ออะไร
นี่ขาวอยู่เลยขาวจั๊วะ
เม็ดยังไม่แก่เลย
อีก2 เดือนอ่ะกว่าจะสุกอ่ะ ลูกใจโตใหญ่มาก
มันต้องเก็บความหวานใช่ไหมพี่เกม
ตอนนี้ยังมีความฝาดอยู่ไหม นิดนึงเหรอ
ตอนนั้นผมไม่มากนะแค่นิดเดียว เพราะผมชอบกินแบบนี้ฝาดๆเนี่ยอร่อย เด็ดขนาด หอม นี่แหละกินขาต้นของจริงอันนี้
นี่แหละสดๆคาต้นคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวครับ
<laughs>
ไม่ต้องกลัวสารเคมีเพราะผมไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรทั้งนั้น
ไม่ต้องล้างอ่ะ
นี่ดูเจ้าของ จับกินคาต้นเลยนะครับผม
แน่นอน
นี่พวงนี้ใครอยากจองครับผม 1,000 เท่านั้นพวงใหญ่ๆเนี่ยถ้าสุกเดี๋ยวตัดส่งทั้งพวงเลยนะครับผม
โอ้โห
มีทั้งหมด3พวงนะครับ ที่พวงเล็กๆนี่จะเก็บไว้กินเองนะครับผมแต่พวงใหญ่ๆนี่
กี่กิโลแล้วเนี่ยพี่เกม
จองมาได้กว่าจะสุกก็นู่นนะครับผม6 โล 7 โล
เนาะ
คุ้มมากรับรองว่าคุ้มส่งฟรีด้วย เตรียมเลยนะครับผมใครอยากได้
ขอสักเม็ดเถอะ
มันเข้มข้นจริงๆน้ำจิ้มรสเด็ดเนี่ย
<laughs> มันกรอบดีอ่ะผมชอบอ่ะสะใจมากเลยเวลากัดอ่ะ
ผมก็ไม่ไหวแล้วจะไปกินลองไปกินกัน
<laughs> แซ่บ นั่นแหละ กินอร่อยมากเลย
อร่อย
สุดยอดนะ <laughs> แซ่บเลยเข้ากับปลาร้าเลยเนี่ย
มันออกไม่ออกเปรี้ยวนะคุณผู้ชมมันออกฝนๆนิดนึงแต่มันเข้ากับน้ำปลาร้า
เคยกินไอ้นี่ไหมกล้วยดิบ เนี่ยมันจะผิวคล้ายๆกล้วยดิบแหละ ไอ้นี่กรอบมาก แซ่บเลยอ่ะ
ลูกใหญ่ เขาไปตำกันอ่ะ ก็เลยแบบ ลองเอามากินกับจิ้มนี้โอ้โหก็ได้เหมือนกันคุณผู้ชมแซ่บเหมือนกัน
ผมคิดว่ามันจะรสชาติแปลกๆตอนแรกแต่มันเข้ากันมากเลยนะ
ขาดปลาร้าเป็นตัวเป็นตอน
ใช่
ถ้าได้ปลาร้าตอนนะคุณผู้ชมเด็ด
เหมาะขนาด หมดแล้ว แป๊บเดียว
ลูกใหญ่ๆคุณผู้ชม จัมโบ้จัมโบ้เลยผมนี้ขนาดยังไม่สุกนะยังลูกใหญ่เลยคุณผู้ชมเนี่ย
เนื้อในเยอะมากอ่ะ หมดพวงยังก็ไอ้ฮะ
3ท่านเท่านั้นนะคุณผู้ชม ที่จะได้3พวงนี้ไป พวงละ 1,000 บาทเท่านั้น ที่2 เดือน จัดส่ง
มันจะใหญ่ขึ้นอีกกว่านี้ไหมพี่เกมถ้าอีก2 เดือนนะ
เหลือเยอะ
แต่ปลา ใส่ลูก
ไม่ต้องกลัวเข็ดฟันเลยอ่ะ
ใช่
สบายเลย
มันปาดนิดเดียวเองนะแค่ปลายลิ้นหนึ่ง
กินเปรี้ยวเข็ดฟัน แบบนี้ไม่เข็ดฟันสบาย
ท้องไม่น่าเสียด้วยนะพี่เกม มันเป็นยางกันนะ
เดี๋ยวก็ซ่อม นนท์ลองพาคุณผู้ชมไปดูพวงที่นนท์แต่งดิ โอ้ยังเดี๋ยวเอากินให้หมดก่อนเนาะ
พวงนั้นเหรอ ขัดขวางอีกแล้ว ขัดขวางกันกิน
ขนาดดิบยังหวานเลยคุณผู้ชม
ใช่นะมันแอบหวานอยู่นะ
แอบหวานละ อีก2 เดือนนี่ก็คงจะลูกโตลูกใหญ่แล้วก็หวานไม่มีฝาดหรอก
นะมันดู วางนั้น
จันนี้ใช่ป่ะที่นนท์แต่งอ่ะ
ใช่
แต่งลูกไว้ข้างก่อนน่ะ
ก็ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่ใหญ่ ใครจะได้ จันของนนท์ไปหน้านี่ ไม่ต่ำกว่า5 โลแล้วตอนนี้
ซิมจะแก่นดู
จองก่อนได้ก่อนนะครับ
อร่อยเหมือนกัน
จันนี้ออกก่อนเพื่อนมันก็เลยไม่ฝาดเนี่ยจันเนี้ย เพราะจันนี้มันโตกว่าอายุมันเยอะกว่า มันก็ไม่ฝาดแล้ว
แสดงว่าถ้าจะสุกเร็วสุดก็อันนี้ใช่ไหม
ใช่สุกก่อนเลย และอีกอย่างหนึ่ง มันห่างไงลูกมันไม่แย่งอาหารมันก็เลยโต ลูกโตกว่าเยอะเลย นี่แหละไว้กิน เจ้าของไว้กินอย่างนี้แหละ เดี๋ยวพวงใหญ่ๆนั่นเดี๋ยวให้คุณผู้ชมที่จองมานะครับ
โอ้โห ชอบมากเลยอ่ะมันลูกใหญ่อ่ะ เดี๋ยวเราไปกินทุเรียนดิ
กินได้ปะล่ะ
<laughs> ไปกินเนื้อในอ่ะกินได้
กินเปลือกทุเรียนดิบมาไป
ไม่เอาอ่ะ
โอ้โห ยังไม่หยุดอีก
อืม
ยังไม่หยุดอีก
อืม คือ
พอแล้วมันจะหมดต้น
มันไม่เปรี้ยวไงมันกินได้เรื่อยๆอะ
มีประโยชน์มากเลยนะครับคุณผู้ชมอินทผลัมอ่ะ
ดีมาก
ประโยชน์เยอะแยะมากมายครับผมคุณผู้ชมลองเข้าไปค้นหาข้อมูลได้นะครับใครที่กินอินทผลัมเป็นประจำอ่ะจะดีต่อสุขภาพมาก
ๆใช่
พี่น้องที่มุสลิมเนาะที่เขาถือศีลอดอ่ะเขาก็กินอินทผลัมใช่ป่ะ
ใช่อินทผลัมอบแห้งเขาจะกินกัน
อบแห้งอะไรเงี้ย
ผักแห้งนะ
มีประโยชน์มากมายนะครับผม
มันพลังงานสูงไงน้ำตาลมัน
ใช่ไม่กินข้าวก็ได้
น้ำตาลธรรมชาติ ใช่
อยู่ได้น้ำก็เยอะ
คือกินแล้วง่ายคือกินแล้วแบบหล่อเหมือนผมอะ เนี่ย
ไปดีกว่า โอเคครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็ไม่อยากจะถ่ายต่อนะครับผม
อ้าว
เนาะ
อะไรอะ
เดี๋ยวจะแบบ จะขึ้นไส้อาเจียนนะครับผม
มันมีประโยชน์จริงไงกินแล้วแบบทำให้ คือมันดีอะอธิบายไม่ถูก
ดีต่อสุขภาพนะไม่ใช่ดีต่อ
ใช่ใช่
มันไม่ได้กินแล้วไม่ได้ออกมาหล่ออย่างนี้หรอก
<laughs> กินแล้วเหรอ
กินแล้วออกมาหล่อเจ้าของผมนี่
<laughs> โอเค
โอเคครับผมคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบเจอกัน ผมจะพานนท์ไปกินมะไฟอีก
โอเค
โอเค